อันนี้ผมกำลัง predict กราฟให้คุณฟังนะครับ ฟังดีๆนะ สมมุติว่า เอช โฟร์ เปลี่ยนแท่งแบบนี้เนาะ แล้วแท่งหน้านะครับ มันย่อตัวลงมา สมมุติ เอช โฟร์ มันเป็นอย่างนี้นะ ยกตัวขึ้นไป ที พี ไม้เราเสร็จปั๊บ ปึ้ง แล้วแท่งหน้า เอช โฟร์ เอช วัน เปลี่ยนแท่งพร้อมกัน ย่อตัวลงมา ผู้คุณ เอช โฟร์ ย่อตัวลงมา ปึ๊บ แตกต่างกันแล้วนะ เหตุการณ์เปลี่ยนครับ เพราะอะไร ไส้อยู่นี่ ไส้อยู่นี่ พร้อมรับเสมอ นี่ buy ตรงนี้ไม่ผิดทฤษฎีแล้ว เอช โฟร์ เปลี่ยนแท่งกดตัวลงมา เปลี่ยนมา buy ใหม่ตรงนี้ กับตรงนี้ จังหวะก็ถูกแล้วทีนี้ นะครับ เปลี่ยนมา buy ใหม่ตรงนี้ และตรงนี้ แม้ว่าใน เอช วัน จะเคยกดตัวลงไปตรงนั้นแล้ว แต่ผิดเงื่อนไข follow by เอช โฟร์ แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่ เอช โฟร์ เปลี่ยนแท่ง เอช วัน เปลี่ยนแท่งราคากดลงมาหาไส้ เอช โฟร์ buy กลับได้ เห็นยัง เห็นยัง เห็นหรือยังครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่จะให้พวกคุณเห็นว่า เนี่ย เฮ้ย ทำไมเราถึง buy ตรงนี้ได้ ทำไมเราถึงไม่ buy ตรงเมื่อกี้ เพราะว่าตรงเมื่อกี้คือ time frame เอช วัน เนี่ย มันกดตัวลงไปถึงโซนไส้เทียนของ เอช โฟร์ ก่อนหน้าก็จริง แต่ เอช โฟร์ ปัจจุบันมันยังไม่เปลี่ยนแท่ง เพราะฉะนั้นความแข็งแรงของการย่อเด้งของ supply มันแตกต่างกัน คอมพิวเตอร์มัน run ไปข้างหน้าตลอด กราฟมันวิ่งไปข้างหน้าตลอด มันไปทางขวาเสมอ มันไปเรื่อยๆตามเวลาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะข้ามกราฟไม่ได้ คุณต้องให้กราฟแท่งปัจจุบันจบก่อน แล้วแท่งต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วค่อยมองย้อนกลับไปแท่งในอดีต ว่ามันทิ้งร่องรอยอะไรไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย เอช โฟร์ ย่อลงมาเนาะในรูปนี้ตอนนี้เลยเนี่ย เอช โฟร์ แท่งเนี้ยมันย่อลงไป ตอนที่มันลงไปเนี่ย มันลงมาตรงนี้ใช่ไหมมันลงมาตรงนี้ เอช โฟร์ ย่อลงมาตรงนี้ทำไมเราไม่ buy เอช โฟร์ เมื่อกี้ย่อลงไปถึงตรงนี้เลยทำไมเราไม่ buy เพราะว่าแท่งเนี้ยยังไม่จบ เราจึงไม่สามารถมองตรงนี้เป็นไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าได้ ณ ขณะที่เราจะออกออเดอร์จากแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราต้องให้แท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นแท่งนี้ยังไม่จบ เราจึงเอาตรงนี้มาใช้ไม่ได้ แต่ฝั่ง sell เราเอาตรงนี้มาใช้ได้ เอาตรงนี้มาใช้ได้ sell ได้ แต่สุดท้ายถ้ามันเบรกคุณก็มีปัญหาอีก อันนี้พูดถึง time frame เล็กอยู่ แต่ถ้า time frame ใหญ่เมื่อกี้คุณก็จะมีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ เห็นยัง เพราะฉะนั้นเรากำลังเล่นกับเวลา แต่เวลามันเดินไปข้างหน้าตลอดนะครับ และกราฟมันวิ่งอยู่ตลอด คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ Order นะครับ ยังไงคุณก็ได้ Order นะ มันมีให้เล่นทุกวันนะครับ กราฟอะไม่ต้องกลัว ที่จะไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าเล่นตามทฤษฎีด้วยนะครับ โอเค อันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่า เนี่ย ข้อดีของการที่เราเช็คสอง time frame ว่าเออ time frame เอช วัน ย่อตัวลงมา แต่เราเปิดแต่ไป follow ที่ time frame เอช โฟร์ สุดท้ายแล้วเราก็โดนลากที่ time frame ใหญ่จริงๆ แล้ว time frame ใหญ่มันก็ยังไม่จบ พอ time frame ใหญ่ยังไม่จบปั๊บ มันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแท่ง ท้ายที่สุดเราก็ไม่รู้ว่าแท่งนี้มันจะจบยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้แท่งที่เราเล่นน่ะจบก่อน เพราะถ้าเราออก Order ในแท่งนั้นก็เท่ากับเรา follow buy ในแท่งนั้นอยู่ดี ต่อให้มันจะกำไรมันก็ทำซ้ำไม่ได้ ไม่ได้ทั้งร้อยครั้งนะครับ